I know I would be nothing without you.
ฮัลโหลกะ วันนี้เราจะมาพูดกันสั้นๆนะครับท่านผู้ชมผมคือฟอปป้าวันนี้อย่าลืมกดไลค์ช่องคนแปลกหน้าด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ช่องพี่พลส่งซับด้วย นี่ขึ้นให้ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปดูขอกดไลค์สักสองสามไลค์นะครับได้โปรด ถ้าเกิดคุณกดแล้ว ถ้าเกิดคุณกดแล้วก็นะครับขอบคุณมากเลยครับนะครับไปดูคลิปได้เลย let's go.
นี่ผมจะพาไปเก็บมันนี้ทุกแมปทุกอันในเกมนี้ อ่ะขึ้นภาพ โอเค วันนี้ดวงแรก ดวงง่ายๆที่ไหนก็สีเขียวแหละ อาจจะเห็นว่าทุกคน โอเค ลืมปุยว่าเสียงเกมดัง ขอโทษด้วยที่ไม่อัดคลิปนานไม่รู้จะอัดคลิปอะไร เพิ่งได้คอนเทนต์ได้ โอเค มาดีดูเออ บอกไว้ก่อนผมเปลี่ยนรหัสนะครับรหัสเออสกินอะไรแปลกๆโอเค มานี่ดวงแรกสีเขียว สำหรับผมมันดวงแรก <coughs> อึ๊บ อึ๊บ อะไรนี้ มันจะมีสองอันนี้ที่เกลียดที่สุด เออ ทุเรศมาก อันนี้ดวงนี้ ไอ้เวทอะไร <coughs> อย่าตก อย่าตกเฮลมี อย่าตก เอ้ยเสียใจว่ะ ไม่ได้ อือโอ้ย เกมไม่ได้ค้าง เป็นเพราะมันนี่ เนี่ยมันนี่เขียวๆโอ้ย โอ้ my god เออจะช่วงนี้จะเสียงเบาหน่อยนะครับ เออ โอ้ my god มันจะไม่เสียงอะไรเอามือมือเบาแล้ว นี่อืมเต็มคาราเบล เออ อีกแล้ว ดีจริงๆ <coughs> เห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ออกแล้ว ไม่ได้ออกแล้ว ไม่ได้ทำมาแล้ว ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ให้เดินเถอะ ขอร้อง ขอร้อง ยิงมา ยิงมา เออ โอ้ my god ดูหน้าเราสิ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ ว้าว ทุเรศมาก เออ โอ้ ขึ้นไปอีก เออ โอเคแล้วก็นี่เก็บไม่ได้สีเขียว โอ้ยมันอยู่ในมือกูก็โดนเก็บอีก เออเก็บได้แล้วรีบหนีเก็บได้แล้วรีบหนี โอ้ย แม่งเอ้ย เออเก็บได้แล้วก็ให้ reset นะกระโดดลงกระโดดลงไปมันไม่ตาย ที่ต้องตายเพราะว่ามันเอาเข้าไม่ได้ต้องตายกัน แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนดูนะทุกคนดูนะ Sickness เมีย โอ้ my god น่าทำเลย มันคือวิธีการล้างบาง monster ใช่ท่านี้หลังจากนั้นถุงมือเราก็จะดับแล้วก็ใช้งานอะไรไม่ได้มีแต่ต่อยยังใช้ไม่ได้เลย เสียใจ อืม เออไม่ต้องสนใจนะครับเออไอ้นั้นซื้อเอา Robux Robux ไออันนี้แหละอันหนึ่งในนั้นที่กูว่าเกลียดที่สุด เวลาเวลาตอนที่มันจะไปเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณห้าวิ ถ้าถึงประมาณห้าวิแล้วให้กระโดดไปต่อเลย โอเคผมขอรอรอบใหม่กัน ปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่คือเหตุผลที่ผมเกลียดมัน ถุงมือก็ยังไม่หายพังเอาได้ไง โอเค สรุปสรุปก็คือวิ่งเก็บมัน ไม่ได้แล้วกันนะ โอ้ยไอ้น้ออืมสกดอสสกดอส ย่อยไปใส่เวียนนะ เออแต่ถ้าคุณใช้ท่าท่าที่ผมใช้บ่อยเกินไปคุณจะตาย บอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากใช้บ่อยไปดูเลือดเลยกันเลือดเลยให้นั่นนะ มันต่อไปที่อะไรจะไปเก็บนี่ง่ายมาก ง่ายมากจริงๆนะ เสียงเบาหน่อยขอโทษด้วย เออไลฟ์สดเลยแต่ความจริงก็ไม่ได้ไลฟ์เสียใจ ไปไปไป ฮึบอะฮึบอะฮึบอะฮึบ อะฮึบอะฮึบเอาเกือบจะเอา ก็รีบหน่อยแล้วก็โอ้ ดีจริงๆ รีบกระโดดเลย กะระยะไม่ได้ มันไม่เยอะไม่ยืนกะระยะอันนี้ต้องกระโดดไปนะครับแล้วก็กระโดดอีกรอบหนึ่ง อย่างเงี้ยไม่ต้องเอาเออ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  นี่นะเก็บไม่ได้แล้วเอาไปใช้เล่นก็ได้นะ เก็บไม่ได้แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ reset เอาใช้เล่นได้สนุกดี นี่โยนปลาใส่หัวมันเนี่ยแหละสนุก โอเค เออ เขาพูดไปเลยวันนี้ต่อไปที่อะไรไม่เก็บหัวร้อนแน่นอน อีมันนี้ที่อะไรเดือดไปอะหัวร้อนแน่นอน มันไม่ถึกจริง ใช่ขอถูกเลยมันไม่ถึก มันไม่ถึกมากแม่ อย่าตามกูมา ต้องมีวันนี้สีฟ้าก่อนนะครับถึงจะเออแนะนำให้ไปดีเพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนเลเซอร์ตาย ไม่งั้นโดนเลเซอร์ตายนี่เออ คือ เข้ามาแล้วให้ใช้พลังสีฟ้าพลังอันนี้ครับ เอ เอส อะ เอส เอส ดำหน้า เป็นบาเรียมันจะยิงมาจากด้านหลังก็ไม่เข้าไม่รู้เป็นไรไม่รู้เพราะอะไร อืม มันเกิดหรือเปล่าว่า โอ้ย นั่นแหละพระ ถ้าวันนี้เสียงแบบอืมมันชาร์จเหมือนอะไรชาร์จเนี่ย นั่นแหละให้ระวังตัวไว้ ผมขอความปลอดภัยเพราะเลือดมีน้อยมาก เลือดมีน้อยมากถ้ามีเลือดเยอะกว่านี้น่าจะไม่คุ้มแล้วน่าจะวิ่งไปต่อยเลย โอเค ใกล้ฆ่ามันได้แล้ว นี่มันหัวใช่เล่นนะเฮ้ย กูจะสู้ตายได้เวนสู้อย่างยากเลยมึงอะ มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมเออเออเอออ้าอ้าอ้า ถ้าฆ่ามันได้เราจะได้มันนีสีม่วงไหม อ่ะทำไมผมไม่ได้ปะ ไม่ไม่ได้เสียใจโอเคยังได้มาแล้วมันมีสีม่วงมา ต่อไปก็คือการเก็บมันในสีส้ม อาจจะสงสัยว่ามันมีสีส้มไปเก็บจากไหน ใช่ครับไอ้ก้อนใหญ่ๆนั่นแหละเก็บมากินสีส้ม นี่กูโดนวิ่งไล่ สักหยอกเยอะไม่นะวิ่งไล่สักหยอก รีบวิ่งไป ยังไงก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนี่วะจะรีบวิ่งทำไม ฮึบฮึบอะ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 ฮึบ โอเค เห็นปุ่มขาวไหมครับเห็นไหม แต่เหมือนจะต้องฆ่ามาก่อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะแต่ผมฆ่ามาได้หนึ่งพันครั้งอะ ใช่ต้องไปฆ่ามันมาสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนที่ค่อยเปิดปลดล็อกได้ ผมฆ่ามาได้เป็นพันตัวมาดิ มันก็โหดอยู่นะแต่ว่าโดนซิกดูทีเดียวก็ตายห่า โดนซิกดูทีเดียวก็ย่อยแล้ว แล้วก็ล่อ ว้าวยังสวยเลยดูสิไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ซิกดูส โอ้ โอ้จะตายโอเค แต่มันแล้วก็กดปุ่มไอ้สัส ตุยเย่ มันเกิดได้ไงมันตายครั้งเดียวไม่เหรอ ตายครั้งเดียวมันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเค ถ้าพังแล้วคุณก็จะได้มณีสีส้มมา อีกวิธีหนึ่งก็คือเอ่อมณีสีเหลืองก็อาจจะ อย่างนั้นนะก็คือต้องต่อยตัวที่มีดวงตาสีเหลือง อะไรว่าตาสีเหลือง ตัวที่มันมีตาแบบไอตาที่มันมันมีแบบพวกนี้ไอตัวสีเหลืองไอตาสีเหลืองอะ ห้าตัวนี่ไงอย่างไรตัวเนี้ยเนี่ยต้องตีให้ครบห้าตัว โอเคก่อนจากลา ชาร์จพลัง เบรกขี้ ดีนิ้วครับ อืม โอ้ my god เอ้ยไปแล้วบ๊ายบาย กว่าจะได้มายากเหมือนกัน โดยเฉพาะไอ้มาแดงเลยไปละ